เอ๊ะมันไม่โฟกัสใกล้ๆครับ ฟังเสียงโหลดลมเอาครับผม หาจุดเล็งกันครับผม จุดใหม่ก็ได้ จุดนี้ดีกว่ามืดๆหน่อย สว่างสว่าง โอเค ลมมีอยู่นะครับผม แต่ไม่แรงเท่าไหร่ โอเค โอ้โห เดี๋ยวเชื่อครับผม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม ที่เดียวกันเลย3ลูก นี่ตกต่ำครับผม เอาไว้สักนานๆหน่อยนะ โหลดลมมันไม่ค่อยเสถียรนะ ต้องรอสักแป๊บนะครับผมลมมาแล้วผม โอ้โห เกินไปครับผม อีกสักนัดหนึ่งครับผม5 นัด 6 นัดนะ โอ้โห เข้าทีเดียวกันหมดเลย7 นัดนี่ รอให้มันหลุดก่อนครับผมมันจะหลุดตอนไหน ยังไม่หลุดเลย8 นัด โอ้โห อยากเห็นลูกตกมาใส่จังเลยครับผมโอ้โหถ้ากล้องชัดๆเนาะ โอ้ยเลยหัว โอเค9 นัด นัดที่9ครับผม ถ้าเป็นนกก็ได้ตัวนะที่หลุดเมื่อกี้ โอ้โห ทีเดียว นัดที่10ครับผมนัดท้าย โอ้โห10 นัดหลุดนัดเดียวครับผม เพราะนัดบนไม่นับเนาะมันน่าจะไปได้นกอยู่ครับผม ก็หรือหลุด2ไว้นะเห็นอยู่เม็ดหนึ่ง โอ้โห โอ้โห กลุ่มมันไปทางซ้ายทางขวาหน่อยนึงน่าจะมีลมครับผม แต่ก็ เป็นนกไม่เหลือครับผม วัดระยะดูผมยิงต่ำๆเนาะเมื่อกี้ยิงไม่สูงเท่าไหร่ ยิงชั้นล่างนะครับผม ครับผมประมาณ110กว่าเมตรนะครับผม112 เมตรเนาะ ครับผม111 112 เมตรครับผม ถือว่าผ่านเลยครับผมเมื่อกี้ ประมาณหลุดประมาณ ก็ดูตามคลิปอะครับผม ไม่รู้มันหลุดตอนไหนเนาะแต่ก็สวยมากครับผม ไม่น่าจะเกิน ฝาไปแต่ก็สวยอยู่ครับผมเป็นนกก็ได้ตัว